เคยได้ยินตำนานแปดเซียน หรือว่าโป๊ยเซียนของจีนไหมครับ ชาวจีนเชื่อกันว่านี่คือดินแดนที่อยู่ในตำนาน และเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องที่เล่าขานกันไปทั่วว่าแปดเซียนข้ามทะเล และที่นี่เราจะเจอกับประติมากรรมและจุดชมวิวที่เป็นสัญลักษณ์ของตำนานแห่งนั้นศาลาพันปีที่มักจะเกิดปรากฏการณ์ภาพลวงตาประหลาด
โอ้โห มองออกไป feel like อย่างกับไมอามี่เนี่ย
และจะบอกว่าเมืองนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องเล่าแฟนตาซีนะครับ เพราะในโลกของความเป็นจริง เมืองนี้เคยเต็มไปด้วยชาวตะวันตกในยุคสงคราม ที่ยังคงหลงเหลือสถาปัตยกรรมเอาไว้ให้เราได้เห็น
ไม่ว่าจะมาเมืองไหนนี่มันก็แบบเจริญเจริญนะ
และสถานที่ทั้งหมดนั้นอยู่ในเมือง Yantai แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน และถ้าใครเดินทางไปเที่ยวจีนนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงเลยครับคือกระเป๋าเดินทางนั่นเองนะอย่างรอบนี้ครับเรากระเป๋าเดินทางจาก Baggage Luggage นะครับรุ่น Wilson ไซส์ 24 นิ้วมา เป็นไซส์ที่เรียกได้ว่ากำลังดีนะครับมาเที่ยว 5-6 วันก็จุได้สบาย และเราสามารถวางบนที่วางด้านบนรถไฟได้เลยนะฮะเวลาขึ้นแท็กซี่เนี่ยก็วางด้านหลังได้เช่นกัน ถ้าใครครับมีแผนกำลังจะมองหากระเป๋าเดินทางสักใบครับลองเข้าไปดูกันเลยครับทางช่องทางของ Baggage Luggage ได้เลย
สวัสดีครับทุกคนฮะ ตอนนี้อยู่ที่ชิงเต่านะครับประเทศจีน เรากำลังจะไปเมืองที่มีชื่อว่า Yantai นะครับ Yantai เป็นเมืองริมทะเลเหมือนกันนะฮะจริงๆคล้ายๆเหวยไห่ แต่ว่า Yantai จะคนน้อยกว่า แล้วก็มีตำนานเรื่องเกี่ยวกับโป๊ยเซียนด้วย ถ้าทุกคนอยากรู้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนั่งรถไฟความเร็วสูงไปครับ ชั่วโมงกว่า ไป เป็นเวลาชั่วโมง 20 นาทีครับทุกคน ไปครับนั่งเลยโอ้ใครเอาเก้าอี้ปรับบุคลิกภาพเนี่ย นี่ ได้ขนาดนี้เลย
แต่เราจะเอาขนาดนั้นเลยเหรอ
เหรอ
为了您的安全，严禁私自跳到站台下捡食。站台上严。
Yantai เนี่ยครับเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในมณฑลซานตงนะฮะซึ่งอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกของจีน คือชื่อ Yantai นะครับเป็นชื่อที่มีความหมายด้วยนะแปลว่าหอควันหรือว่าหอไฟสัญญาณ มาจากในสมัยของราชวงศ์หมิงเนี่ยครับตอนนั้นเนี่ยมีการสร้างหอสัญญาณบนภูเขาใกล้ทะเล เพื่อใช้เป็นสัญญาณเตือนเวลามีแบบโจรสลัดญี่ปุ่นเข้ามาโจมตีอะไรแบบนั้นนะต่อมาในสมัยของราชวงศ์ Qing นะครับชื่อนี้ก็ถูกเอามาตั้งเป็นชื่อเมืองอย่างเป็นทางการ และก็เป็นยุคที่ Yantai เนี่ยเริ่มมีบทบาทในระดับนานาชาติฮะเพราะว่าในช่วงปี 1858 เนี่ยตรงกับช่วงสงครามฝิ่นครั้งที่ 2 จีนเนี่ยนะครับได้ลงนามสนธิสัญญาเทียนจินกับชาติตะวันตก โดยหนึ่งในข้อตกลงก็คือต้องเปิดเมืองท่าให้ค้าขายกับต่างชาติอย่างเสรี และ Yantai ก็เป็นหนึ่งในเมืองที่ถูกเปิดเป็นเมืองท่าครับ จากนั้นครับก็มีชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามามากมาย เช่นอังกฤษ อเมริกา ฝรั่งเศส ซึ่งก็ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกเนี่ยก็ยังคงหลงเหลือให้เห็นจนถึงทุกวันนี้ในเมืองนั่นเอง และปัจจุบันนะครับ Yantai เนี่ยก็ถือว่าเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องของผลไม้มากๆนะ โดยเฉพาะ Apple นะครับ จุดเริ่มต้นคือย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 150 ปีก่อนเนี่ยมีมิชชันนารีชาวอเมริกันคนหนึ่งเนี่ยนำแอปเปิลพันธุ์จากบ้านเกิดนะมาลองปลูกที่ Yantai เพราะเห็นว่าอากาศที่นี่น่าจะเหมาะนะ และนั่นเองครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของการปลูกแอปเปิลแบบสมัยใหม่ในจีน จนถึงปัจจุบันนี้ครับแอปเปิล Yantai เนี่ยกลายเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงไปทั่วประเทศ และยังเป็นผลไม้ขึ้นชื่อที่ใครๆเนี่ยก็ต้องมาลองนะ แต่ไม่ใช่แค่ Apple เท่านั้นนะครับ Yantai ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่โด่งดังมากๆ นั่นก็คือไวน์นั่นเองนะ คือถ้าย้อนกลับไปในปี 1892 เนี่ย มีบริษัทไวน์แห่งแรกของจีนก่อตั้งขึ้นที่นี่นะครับ มีชื่อว่าฉางหยูไวน์ซึ่งเขานำเอาพันธุ์องุ่นจากยุโรปเนี่ยมาปลูกแล้วก็พัฒนานะ จนกระทั่ง 7 ปีต่อมาครับ ในปี 1899 เขาก็สามารถผลิตไวน์ขวดแรกของจีนออกมาได้สำเร็จ และทุกวันนี้ฉางหยูไวน์เนี่ยก็กลายเป็นหนึ่งในแบรนด์ไวน์ที่มีมูลค่าสูงที่สุดของจีน ดังนั้นบอกได้เลยนะครับว่า Yantai ไม่ใช่แค่เมืองท่าธรรมดาแล้วล่ะ แต่เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และเรื่องราวที่น่าสนใจ เราจะพาทุกคนไปรู้จักเมืองนี้ให้มากขึ้น Yantai มีอะไรบ้าง
ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ penglai นะฮะซึ่ง penglai เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นศาลาที่ มีตำนานเกี่ยวกับแปดเซียนข้ามทะเลนะฮะซึ่งแปดเซียนข้ามทะเลเนี่ยจริงๆแล้วหลายคนอาจจะเคยคุ้นชื่อนะครับนั่นก็คือโป๊ยเซียน นี่แหละมันเกี่ยวข้องกับที่นี่ครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ 5A ของจีนนะ นั่งรถมาเมื่อกี้ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าจากสถานีรถไฟนี่กว่าจะเข้ามาถึงตรงนี้ก็ไกลพอสมควรนะฮะก็เลยใช้วิธีการนั่งเรียกตีมา ประมาณ100 หยวนนะครับ100 หยวนก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ500 บาท นะตอนนี้เราเข้ามาถึงแล้วเดี๋ยวไปดูกัน Five people ก็จะได้ตั๋วหน้าตาแบบนี้มา โอ้ยาวเย้ยวยาวเฟื้อย
ถ้าใครมาที่ Yantai นะครับจะมีเมืองใกล้ๆกันครับมีชื่อว่า penglai นะเป็นเมืองที่อยู่ทางตอนเหนือของ Yantai คือในสมัยโบราณนะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสายไหมทางทะเลฮะปัจจุบันเนี่ย penglai เนี่ยก็มีชื่อเสียงในฐานะดินแดนแห่งเทพนิยายอย่างไฮไลท์สำคัญเลยก็คือศาลา penglai นั่นเองเป็นศาลาที่มีสถาปัตยกรรมเก่าแก่นะครับและตั้งอยู่บนหน้าผาสูงด้วยคือที่นี่ครับสร้างขึ้นครั้งแรกในสมัยของราชวงศ์ซ่งนะฮะและก็มีการต่อเติมในหลายๆราชวงศ์นะครับและสิ่งที่ทำให้ที่นี่มีชื่อเสียงคือปรากฏการณ์ภาพลวงตาครับคือตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเนี่ยครับคนมักจะมองเห็นภูเขาเนี่ยลอยอยู่กลางน้ำทั้งๆที่สิ่งเหล่านี้ครับไม่ได้มีอยู่จริงนะฮะคนจีนโบราณก็เลยเชื่อกันว่านี่คือเขา penglai ครับที่อยู่ในตำนาน8เซียนแล้วถ้าถามว่า8เซียนคือใครนะครับคนไทยเนี่ยก็น่าจะคุ้นชื่อโป๊ยเซียนนั่นเองนะพวกเขาเนี่ยคือเทพ8องค์ในลัทธิเต๋านะครับที่มารวมตัวกันแล้วแต่ละคนเนี่ยก็จะมีของวิเศษที่ไม่เหมือนกันด้วยนะนั่นคือหลี่เถียกวายมีน้ำเต้าครับจงหลีเฉวียนพัดใบกล้วยจางกัวเหล่าลากระดาษหลานไฉเหอกระด้งดอกไม้เหอเซียนกูดอกบัวรี่ต้งปินมีดาบวิเศษหันเซียงจื่อมีขลุ่ยเขากวาจิ้วมีแผ่นป้ายคู่ส่วนตำนานของพวกเขานะครับมีอยู่เยอะมากนะครับแต่หนึ่งในเรื่องที่มีชื่อเสียงที่สุดเนี่ยคือเรื่องของ8เซียนข้ามทะเลเป็นตำนานที่ถูกเล่าออกมาหลายเวอร์ชันเลยนะแต่เราจะยกมาสักหนึ่งเวอร์ชันแล้วกันนะครับเริ่มจากที่เซียนทั้ง8เนี่ยได้มาร่วมงานเลี้ยงที่เขา penglai และก่อนที่พวกเขาจะเดินทางกลับครับรี่ต้งปินหนึ่งใน8เซียนที่ได้คิดไอเดียขึ้นมาว่าแทนที่เราเนี่ยจะบินกลับแบบทั่วๆไปครับเราลองมาข้ามทะเลโดยใช้ของวิเศษของตัวเองกันดูดีไหมซึ่งแน่นอนว่าเซียนแต่ละคนครับใช้ของวิเศษที่ตัวเองมีข้ามทะเลได้ในแบบของตัวเองนะจนเกิดเป็นสำนวนจีนที่ว่า8เซียนข้ามทะเลต่างแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หมายถึงการกระทำสิ่งใดของแต่ละคนเนี่ยก็ต่างมีวิธีของตนเองนั่นเองฮะปัจจุบันครับถ้ามาเที่ยวที่ penglai เนี่ยจะเห็นประติมากรรม8เซียนเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองและยังมีจุดชมวิว8เซียนข้ามทะเลด้วยนะซึ่งเป็นสวนริมชายฝั่งครับที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตำนานนี้นั่นเองถ้ามองจากมุมสูงจะเห็นว่าจะมีสวนที่มีรูปร่างคล้ายน้ำเต้าด้วยครับซึ่งเป็นของวิเศษของ1ใน8เซียนและยังดูคล้ายกับเลข8อีกด้วย
เรามาดูแผนที่กันก่อนนะครับ ตอนนี้โอ้โหใหญ่ใหญ่เกินเราต้องไปตรงไหนนะมีกระเช้าดิเหรอ
ต้องไปตรงนั้น penglai
penglai pavilion เดินได้ไหม
ริมสุดเดินได้
อ๋อขอบคุณครับที่มาแนะนำอ๋อโอเค ตอนแรกเดินมากำลังงงๆอยู่ว่าแบบเฮ้ย มันใหญ่มากแล้วข้างในอ่ะมีน้ำนะฮะ น้ำน่าจะเป็นเชื่อมกับทะเลนะครับผมเข้าใจไม่ผิด แล้วก็มีเรือด้วย เรือแบบสปีดโบ๊ทอ่ะ เนี่ยทุกคนดูเห็นนะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเหมือนแดดมันแรงนะฮะแต่จริงๆแล้ว ลมมันแบบ flow มากวันนี้ ลม flow ไหลพัดผ่าน พวกเราทุกคน นี่คือหน้าทางเข้านะ ใหญ่มาก ข้างหน้าเรานะครับมี The Sea Goddess Temple The Dragon King Temple แล้วก็มี ไบหยัน Palace นะครับไม่รู้ว่าจะไปไหน มันยังไม่ใช่ข้างบนสุดนะเนี่ย แต่ว่าเราจะมาดูกำแพงริมข้างๆครับคือ มันเห็นวิว รอบๆแล้ว โอ้ สวนสวยมาก เอาล่ะ แล้วตะโกนพร้อมกันว่า วิลสัน เราจะขึ้นไปยังข้างบนศาลากันนะฮะ ที่คนอยู่กัน บรรยากาศตอนนี้ร่มรื่น อุ้ย ข้างในมี องค์พระอยู่ข้างใน ในมือนะท่านก็จะถืออุปกรณ์เนี่ย องค์กลางนี่เป็นลูกแก้ว แล้วเราก็จะเดินไปทะลุริมทะเลกันครับลมแรงมาก มีศาลาฝั่งนู้นด้วยนะครับซึ่งเราสามารถไปได้ด้วยการนั่ง cable car ข้ามไปนะแต่ว่า คิดว่าคงไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าเราอยากมาแค่ตรงนี้ คือมันใหญ่มากครับคือเขาสร้างริมหน้าผาทั้งหมดเลยนะฮะ ถ้ามองจากแบบนอกทะเลกลับเข้ามาจะเห็นว่ามันใหญ่มากจริงๆ เดี๋ยวเราจะเดินไปนะครับ ข้ามฝั่งมาไปที่รูปปั้นแปดเซียนนะครับแปดเซียนโป๊ยเซียนนี่แหละ จากเรื่องเล่าทั้งหมดนะครับมันจะมีรูปปั้นตั้งอยู่ตรงแถวแถวริมน้ำด้วยนะฮะ ต้องข้ามสะพานไปก่อน โอ้ทะเลตรงนี้สวยมาก ลมแรงมาก ก่อสร้างด้วยอะไรครับเนี่ย และตรงนี้ครับคือ แปดเซียนนะครับ ซึ่งทุกคนจะเห็นว่าแปดเซียนเนี่ยก็จะถือ อุปกรณ์นะครับ เครื่องมือคนละอย่างฮะ เนี่ย ทุกคนแล้วริมทะเลตรงนี้ชิลมาก สวยมาก บรรยากาศดีสุด โอเคครับ อีกที่หนึ่งที่เราไม่ได้ไปนะฮะคือปาเซียนนะครับแปดเซียนข้ามทะเล คือจริงๆเป็นอีกสถานที่เที่ยว 5A ของจีนเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ที่มันไม่ไปเพราะว่าเวลามันไม่พอนะฮะ แต่ถ้าเกิดเรามองจากบนฟ้ามันจะเห็นเป็นรูปอะไรนะ
น้ำเต้า
น้ำเต้า น้ำเต้าแบบน้ำเต้าเซียนอะใช่ไหมเออ
ใช่ เชื่อเป็นแบบเรื่องโชคลาภอะไรอย่างนี้
นั่นแหละครับเขาก็คือไปสร้างเพิ่มเลยนะบนน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมาเที่ยวตรงนี้นั่งรถไปต่อได้ครับใกล้ๆกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปในเมืองกันอีกชั่วโมงกว่าไป อยู่บนตีตีแล้วนะฮะ
前方路段请减速慢行，注意观察，礼让行人。
ตอนแรกอะก็งงว่าแบบ คนขับอะไม่ยอมมารับสักทีเหมือนแบบเขาก็จอดรอฮะ แล้วก็เราก็คิดว่าเอ๊ะเขาอยากให้เรากดยกเลิกหรือเปล่า แต่คือถ้าเรายกเลิกอะเราเสียเงิน นะครับ เสียเงินค่ายกเลิก ทีเนี้ยเขามาถึงเขาก็แบบว่าประมาณว่ายังไม่ได้กินข้าว
走中间两车道，前方红绿灯直行。
กดยกเลิกให้หน่อย เราก็ไม่ยอมยกเลิกเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายกเลิกเราเสียเงินไง แต่เหมือนถ้าเขายกเลิกเองไม่รู้ว่าเขาจะเสียอะไรบ้าง อันนี้ผมไม่แน่ใจเนี่ย
300 米处右转
แต่แบบ คือก็ไม่โอเค เพราะถ้าเรากดยกเลิกเราเสียตังค์ไงทำไมเราต้องเสียตังค์ด้วยนึกออกปะ
方左右，刹车踩一脚，观察以上。
สุดท้ายเขาก็ยอมไปเพราะแปลว่าเขาไม่ยอมเสียคะแนนหรือไม่ยอมเสียอะไรสักอย่าง เพราะว่าจากนี้ไปครับมันประมาณผมไม่แน่ใจประมาณชั่วโมงหนึ่งครับกลับเข้าไปในเมือง แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าระบบของคนขับเขาเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆคือถ้าเขาจะไม่ไปอ่ะเขาควรเป็นคนยกเลิกเองไม่ใช่เรา เพราะถ้าเรายกเลิกเราเสียเงินฟรี อันนี้ก็บอกไว้เพราะว่าขามา คันอีกคันหนึ่งเรามา2คันใช่ไหมครับคันเอิร์ธก็เจอแบบนี้เลย แต่คันนั้นนะเขายอมกดยกเลิกเองถ้าเขาจะไม่มา แค่นั้นเอง กลับเข้ามานะครับ Yantai ตอนนี้เดี๋ยวจะไปที่Time Tower จริงๆเขาบอกที่นี่ สร้างไม่นานมากนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบ ตึกกาลเวลาอารมณ์ประมาณว่าแบบ จะเห็นที่นี่ในสี่ฤดูฮะ แล้วก็ใช้หลายฟังก์ชันมากเขาบอกว่าเป็นตั้งแต่โรงละครหอสมุดลอยฟ้า มีคาเฟ่ มีอะไรก็ไม่รู้เป็นแบบพื้นที่สาธารณะด้วยนะฮะ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูกัน แต่เท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็สวยดี เออ เท่อะ แบบหญ้าที่ปลูกรอบๆนะครับ แสงแดด แล้วไปข้างนอกก็เป็นทะเลนะฮะ โอ้ยดีอ่ะ แล้วคนมานั่งกันเต็มเลย โอ้ยอย่างเท่ นี่ฮะทุกคน เขาดีไซน์มาเหมือนแบบเพื่อหันหน้าออกทะเลแล้วก็ รับแสงแดดอ่ะ
และโซนนี้ครับเป็นโซนที่ผมชอบมากครับคือมาครั้งแรกคือรู้สึกเลยว่าโอ้โหมัน vibe ดีมากๆฮะถ้าเรามาตรงนี้ครับเป็นริมชายฝั่งของเมือง Yantai นะครับจะได้เห็นสถาปัตยกรรมหนึ่งที่เด่นมากๆนั่นคือ Sun Tower ครับหรือบางคนอาจจะเรียกว่า Time Tower ก็ได้นะที่นี่ถูกออกแบบนะครับให้เป็นพื้นที่คนทั่วไปเนี่ยมาพักผ่อนทำกิจกรรมการเดินเล่นพาหมามาอะไรแบบเนี้ยคือตัวอาคารเนี่ยเขาจะมีดีไซน์ที่แบบไม่เหมือนใครนะฮะเป็นทรงกรวยผ่าครึ่งที่สูงถึง50 เมตรซึ่งความพิเศษของที่นี่ไม่ได้อยู่ที่ความสวยงามเท่านั้นนะแต่ยังซ่อนแนวคิดการออกแบบให้สอดคล้องกับธรรมชาติรอบๆอีกด้วยทั้งทิศทางของแสงแดดนะครับที่ส่องเข้ามาภายในอาคารการเจาะช่องเปิดเพื่อให้ลมผ่านและระบายอากาศได้ดีและส่วนเว้าด้านในของอาคารเนี่ยก็ยังช่วยขยายเสียงจากทะเลทำให้เราเนี่ยฟังเสียงคลื่นได้ชัดขึ้นกว่าปกติด้วยนะและจากจุดเดียวกันครับเรายังสามารถมองเห็นวิวทะเลกว้างๆได้อีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นทั้งแลนด์มาร์คที่ถ่ายรูปที่ออกมาสวยมากๆนะถ้าใครอยากไปชมด้านในครับสามารถเข้าไปได้ครับจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่เนื่องจากเวลาเราน้อยนะฮะเราก็เลยแวะชมรอบๆพอครับแต่ถ้าใครมีเวลาเยอะๆนะครับผมว่าลองขึ้นไปดูข้างบนก็ได้เพราะเขามีห้องสมุดอยู่ข้างบนด้วย
แต่ผมบอกทุกคนเลยนะฮะ ไม่มีอันไหนเท่เข้าข้างหน้าผมแล้ว นี่คือ รถยนต์ Double B อะไรครับเนี่ย โอ้ นั่งได้ไหมครับ อยากเล่น หยอดเหรียญเหรอ หรือว่าสแกนนะ แค่คุณสแกน QR คุณก็จ่ายได้เลย สบายใจ เยี่ยม โหทุกคนทะเลที่นี่สวยมาก ดูนะ หาดแบบกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาเลย โอ้โห ทำอย่างดี ดีเกิน แล้วดูทุกคนหาดแบบ ไกลสุดลูกหูลูกตา แล้วตะโกนพร้อมกันว่า วิลสัน โหสวยมาก มองออกไป feel like อย่างกับไมอามี่เนี่ย เป็นตึกๆนะฮะ เป็นหาดกว้างๆ มีน้ำทะเล แล้วผมเจอคนไทยครับ โหเจออีกแล้ว เนี่ย ผมเจอพวกเขาบ่อยมาก คนไทย เนี่ยครับ มาบินโดรนอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ตำรวจขับมาพอดี ผมก็เลย เอ๊ะ มาหาหรือเปล่านะ ก็ไม่นะ นี่คือหล่อคนไทย นะครับ ใน Yantai นะฮะ ไปครับเลขาเอื้อง
ครับไปไหน
เดินขึ้นบันไดข้างบนกัน
โอ้โหไป
ผมไม่มีเพื่อนก็ผมไปอยู่แล้ว
ไปไหมล่ะ อ่ะไปไปไป
ผมมันนักเดินอยู่แล้ว อ่ะ เรามาดูในนี้กันก่อนนะฮะ โห เฮ้ยเขาก็ถ่ายรูปตรงนั้นกันเขาไปยืนชูมือแล้วก็มายืนใส่ในเฮ้ยพระอาทิตย์เข้าช่องนี้สวย จริงด้วย59หยวนนะครับ ไอ้ข้างล่างเนี่ยเขาใช้เป็นเหมือน theater นะครับแล้วก็ชั้น4จุดไม่ชั้น4ดิชั้นที่ขึ้นไปเนี่ยเป็น exhibition แล้วก็มี interfloor space มี sky library หอสมุดแล้วก็มี phenomenon space นะครับปิดตอน3 ทุ่มตอนดึกๆจะเห็นอย่างนี้นะครับ
ข้อมูลคือคนแก่ตั้งแต่70 ปีขึ้นไปสามารถเข้าได้ฟรี
คนแก่ตั้งแต่ 70 ปี
โดยต้องมี ใช่ต้องอายุมากกว่า70 ปี
ถ้าเรารวมตัวกัน3คนเราก็จะ70
เราก็จะเข้าฟรี
สวยมาก นะครับและในที่สุดนะครับรถผึ้งน้อยของผมก็ เคลื่อนไหวแล้วนะครับเท่มาก ผมจะเข้าไปถ่ายใกล้ๆรถผึ้งน้อยนะผมชอบ กิ้ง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  ตอนแรกเกือบสแกนแล้วขับเองแล้ว นึกว่าให้ขับเอง โอ้ยแล้วในพื้นมันคืออะไรอ่ะ มันคือที่พ่นน้ำเหรอ อ้าวแล้วน้ำมันจะพ่นตอนไหน กูไปแล้ว
และใกล้ๆกับ Sun Tower นะครับจะเจอกับประติมากรรมรูปวาฬครับมีชื่อว่า The Lonely Whale นะครับหรือว่าวาฬผู้โดดเดี่ยวฮะตั้งอยู่บนชายหาดโดยมีดีไซน์เหมือนวาฬกำลังกระโดดขึ้นจากผิวน้ำซึ่งชื่อวาฬผู้โดดเดี่ยวเนี่ยจริงๆแล้วเป็นชื่อที่ถูกตั้งขึ้นจากนักท่องเที่ยวนะฮะส่วนชื่อจริงๆของประติมากรรมนี้คือ Deep Breath ครับหรือว่าลมหายใจลึกนะสื่อถึงการที่วาฬเนี่ยโผล่พ้นน้ำขึ้นมาหายใจและกลับไปสู่ใต้ทะเลเพื่อเดินทางต่อไปถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปนะครับแนะนำให้แวะมาถ่ายรูปกัน
เมื่อกี้คนขับใจดีนะครับมีแวะลงไปให้เราถ่ายรูปตรงวาฬแป๊บหนึ่งนะแล้วก็นั่งมา40นาทีนะครับอันนี้เฉาหยวนนะครับเป็นถนนคนเดินจะบอกว่าที่จีนนี่โอ้โหไม่ว่าจะมาเมืองไหนนี่มันก็แบบ เจริญเจริญนะ ใหญ่มากคือตรงนี้จะเป็นถนนคนเดินแล้วก็มีร้านค้ามีแบรนด์ต่างๆมีคาเฟ่มีร้านอาหารเต็มไปหมดนะมาถึงตอนเย็นพอดีครับก็เดี๋ยวไปเดินเล่นกัน อันนี้หน้าทางเข้านะครับโอ้ตึกเขาทำสวยมากเลย นี่ก็จะมีความแบบ ผสมผสานความโบราณแล้วก็ นี่เฮ้ย คนไทยปะครับ อีกแล้วเหรอ
เรียนที่นี่
<laughs> คนไทยอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยถนนสวยนะ คนที่ไหนคนบ้านไหน นี่มีความคลาสสิกนะฮะ
ส่วนตรงนี้ครับเป็นถนนคนเดินที่คึกคักมากนะครับมีชื่อว่าถนนเฉาหยางฮะถนนเส้นนี้ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยของราชวงศ์ Qing แล้วนะในปี 1872 ซึ่งตรงกับช่วงที่ชาวตะวันตกเข้ามาค้าขายในเมือง จนในปี 1880 ครับมีพ่อค้าชาวเยอรมันเข้ามาเปิดกิจการส่งออกถั่วลิสงรายใหญ่ที่สุดของเมือง หลังจากนั้นอาคารต่างๆ ก็เริ่มผุดขึ้นมาบนถนนอย่างรวดเร็วทำให้ถนนเฉาหยางเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางทางการค้าสำคัญของเมือง และนี่เองครับเป็นเหตุผลว่าทำไมถนนเส้นนี้ถึงมีสถาปัตยกรรมแบบยุโรปครับและยังมีกลิ่นอายของสถาปัตยกรรมแบบจีนอยู่ด้วยนะปัจจุบันเนี่ยเฉาหยางนะครับถือว่าเป็นแหล่งการค้าที่เต็มไปด้วยร้านค้ามากมายเต็มไปหมดมาได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืนเลย
มีแมคโดนัลล์แบบคลาสสิกอุ้ย ตึกเขาสวยมากเลยอะ โตโตโร่นี่คือทูตประชาสัมพันธ์ปะเนี่ยทำไมมีทุกที่เลย เป็นที่นิยมเหลือเกิน โอ้เป็นถนนที่บรรยากาศดีมากเลยอะ เฮ้ยโอ้โหแพนด้าเต็มโรงแรมเลยครับเนี่ย ผมก็ทำน่ารักมากเลยอะ นี่คือขายไวน์ด้วยเหรอหรือขายขนม หรือมันเป็นแค่การตกแต่ง ดูดิมันเป็นถนนคนเดินที่แบบ ตึกน่ารักมาก นี่ โครนี่ คือจริงๆทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีความผสมยุโรปนะครับซึ่งเขาเป็นสถาปัตยกรรมยุโรปแล้วก็มีการมาปรับปรุงใหม่นะครับ ตกแต่งไปมันจะดูแบบ มีความใหม่แต่ว่าเป็นรูปทรงเก่าๆแต่มันทำดีมากจริงๆอะ หมดเวลาแล้ว ต้องไปสถานีรถไฟแล้วนะครับสถานีรถไฟห่างจากตรงนี้ประมาณ10 นาทีได้ ก็ไม่ไกลมากครับเราสามารถเรียกรถไฟได้เลยจะถึงแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันคือเราจองตั๋วรถไฟล่วงหน้าหมดเลยครับเพราะว่าแบบเพื่อ make sure ว่าเราสามารถไปกลับได้ใน one day trip นะฮะ โอเคไป
车站侧后方，行人车辆在开门。滴滴期待和您的再次。
เรียบร้อยครับ one day trip ที่ Yantai นะครับกลับมาถึงชิงเต่าเรียบร้อยแล้วนะฮะนั่งรถไฟมาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับตีว่าชั่วโมงครึ่งเนาะแปลว่าคุณสามารถมาเที่ยวชิงเต่าแล้วก็มา one day trip ที่ Yantai ได้เลยนะฮะเป็นเมืองที่ vibe ดีมากนะครับบรรยากาศดีแล้วว่าใครสนใจเรื่องแบบโป๊ยเซียนแปดเซียนเนี่ยก็ไปเที่ยวได้แต่ถ้าไม่อยากไปโบราณสถานแบบนั้นอยู่แค่โซนในเมืองครับถนนคนเดินดี นะโซนริมชายหาดดีมาก นะควรมาเที่ยวกันนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งรูทที่แนะนำนะครับถ้าใครสนใจเนาะ Yantai มาเที่ยวกันได้ส่วนคลิปนี้ครับเราจะ ไปแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราทีมงานทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
และตอนนี้นะครับถ้าใครกำลังดูใน YouTube อยู่นะครับเรามี Membership นะครับเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันแล้วนะเดือนละประมาณ 80 บาทครับคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกและมี Loyalty Badge นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านวิลสันนะครับซึ่งแต่ละอันนะครับจะไม่เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนนะครับและเดี๋ยวในอนาคตครับเราอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษพิเศษนะครับสำหรับ Member ด้วยครับก็รอติดตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากสนับสนุนเรากับทีมงานครับไปกดสมัครเลย